ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้ก็มาซ่อมสูบแรงดันสูงนะครับส่งมาจาก ไหนครับมาดูกันครับยังไม่แกะนะครับนี่ ก็จะถ่าย คลิปไว้ทุกอันนะครับ ว่าส่งมาครบมาเท่าไหร่นะครับนี่ก็มาจากนี่ครับ ปราจีนครับมาจากปราจีนบุรีนะครับนี่ จะแกะให้ดูนะครับ ที่ส่งมา ก็ลงคลิปไว้ทุกคลิปนะครับ ที่ส่งมานะลงคลิปไปแต่จะลงอัปโหลดลง YouTube หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ตอนแกะผมจะถ่าย คลิปทุกเครื่องครับทุกอันที่ส่งมานะครับ เนี่ย ก็นี่ก็ หลายคนก็สั่งไปนะครับชุดนี้นะครับ100 กว่าบาทเองครับ แต่จะมีโอนค่าส่งก่อน50แค่นั้นนะครับ สั่งไปซ่อมที่บ้านได้ครับ จ่ายหน้าบ้าน100 กว่าบาทครับโอนค่าส่งอีกต่างหาก50 บาทนะครับ โอนก่อนส่งนะครับ สั่งมาก็ ส่งทุกอาทิตย์นะครับเนี่ยส่งให้ทุกอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวตอนแกะเดี๋ยวจะช้า จะหยุด stop ไปก่อนแล้วแกะออกมาก่อน ครับก็ห่อหุ้มมาอย่างดีเลยนะครับ <laughs> ห่อหุ้มมาอย่างหนาแน่นเลย2 ชั้นเลยครับ อีกชั้นหนึ่ง นี่ชั้นนี้ <laughs> 2 ชั้นเลย ดูชั้นนี้อีก 2 ชั้นเลยนะครับ ดู นี่ครับ แพ็คมาถูกต้องครับแบบนี้ครับ โอเคเลยครับเนี่ย แต่ว่าชมคลิปละเอียดนะครับเนี่ย ถูกต้องเลยครับแพ็คมาแบบนี้ถอดตัวน็อตด้วยนะครับ น็อตตรงมือจับนะครับถอดออกด้วย อันก่อนไม่ถอดออกมาเบี้ยวเลยครับไม่รู้เบี้ยวมาก่อนหรือว่า เบี้ยวตอนส่งมาไม่รู้ครับเพราะว่าใส่มานะครับใส่มา ถอดแพ็คแบบนี้มาเลยครับเนี่ยถูกต้องนะครับเนี่ย ต้องไม่ถอดต้องถอดเกียร์ครับเกียร์ก็ต้องถอด เฉพาะ ครับ ถอดมาถูกต้องเลยครับแบบนี้ครับ มือจับ มือจับแล้วก็น็อตน็อตนี่ครับ มือจับน็อต แค่นี้ครับเวลาส่งกลับก็จะส่งแบบนี้แหละครับก็ประกอบแบบนี้กลับเหมือนเดิมครับ เกียร์ไม่ต้องถอดนะครับ เวลาทดลองก็ถอดก็ประกอบทดลองง่ายๆครับเดี๋ยวจะประกอบก่อนแล้วจะลองให้ดูอาการเป็นยังไงครับลองอีกทีหนึ่ง นี่นะครับก็ประกอบแล้วลองแล้วนะครับ ลองแล้วไม่มีแรงอัดครับอัดไม่ขึ้นเลยครับแล้วก็ มีรั่วออกแถวๆนี้นะครับ มีลมดันออกครับแถวๆนี้แหละนี่สูบลงไปมีลมดันปึ๊ดปึ๊ดออกแรงดันไม่ขึ้นเลยครับ แรงดันไม่ขึ้นตัวนี้ก็ไม่ได้เอาตัวอุดมานะครับตัวอุดเอาที่นี่นะครับมีลงไป สองสาม เจ้านะครับที่ซ่อมแล้วก็ลืมเอาออก <laughs> ตัวอุดตัวนี้ ต้องลืมออกก็แพ็คส่งกลับเลย 2-3 ตัวครับมีได้ไป FC ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะครับไม่ได้เอาตัวอุดมามีตัวอุดแถมไป <laughs> เหลืออยู่ตัวเดียวนี่ครับมีอยู่ 4-5 ตัว ไปมาเหลือตัวเดียวครับตัวอุดรองนะครับตัวอุดรอง ตัวนี้ <laughs> แต่เป็นลองแล้วครับไม่มีแรงอัดครับแรงอัดไม่ขึ้นเลยแล้วก็คล้ายๆมันรั่วออกตรงนี้ด้วยปึ๊ดปึ๊ดมีลมดันออกแถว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 นี้นะครับ แถวแถวบ่านี่นะครับต้องแกะรื้อดูก่อนนะครับ จะมารายงานอีกทีนึงนะครับรายงานอีกทีนึง อาการนี้ก็ ไม่เคยลงนะครับอาการแรงอัดไม่มีแต่มีลมดันออกแถวแถวนี้ มีลมดันออกมีแรงดันออกนะครับแรงดันออกแต่แรงดันไม่ขึ้นเลยครับแรงดันไม่ขึ้นสักนิดเลย แต่สูบลงไปคล้ายๆมีแรงดันอยู่ครับแต่จะมีดันออกแถวๆนี้นี่ลมดันปิดปิดออกดันไม่แรงครับดันออก ต้องรื้อก็ออกก่อนครับ ขั้นตอนการรื้อก็ต้องไม่ต้องดูอีกนะครับเดี๋ยวมีปัญหาอะไรจะมาแก้งทีหนึ่งครับหรือก็ลงหลายคลิปแล้วที่รื้อครับลอง เราย้อนดูได้ครับใครที่สั่งชุดซ่อมไปซ่อมเองครับหรือวิธีรื้อถอดยังไงก็ ไปดูคลิปท้ายๆครับที่ลงไว้ก่อนๆย้อนดูได้ครับนี่ชุดนี้180 บาทจ่ายหน้าบ้านครับแต่มีค่าโอนก่อน50 บาทนะครับมีน้ำมันไปด้วยนะครับน้ำมัน ได้น้ำมันไปด้วย เดี๋ยวไปรื้อก่อนครับ นี่ครับก็รื้อตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ มีอะไรนะครับสงสัยจะมีน้ำข้างในครับเพราะเห็นหยดน้ำอยู่ครับเดี๋ยวค่อยรื้อมาดูครับแต่ให้ดูนี้ก่อนครับมีลมออกตรงนี้นะครับ ลมจะดันออกตรงนี้ นี่ครับอุดแล้วก็สูบอยู่นี่ครับ ปกติถ้าใช้ปกติอุดตรงนี้ไว้จะไม่ลมดันออกมาครับปกตินะครับจะมีเสียงลมดันออกมาแล้วก็จะดันมือตรงนี้ครับจะดันออกนะครับ จะดันออกนี่ครับ ลืมบอกไปจะมีถ้าเปลี่ยนตัวนี้ด้วยก็500นะครับเกิน500นะครับ <laughs> ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็500รวมส่งกลับนะครับนี่ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ครับตัวลมย้อนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะชุดข้างในพวกปลายเข็มพวกโอริงนะครับก็500รวมส่งกลับด้วยนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ด้วยก็เกินนะครับเกิน500นะครับ บางท่านว่าเปลี่ยนยกชุดยกชุดเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับไม่ทั้งหมดนะครับ500คือไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ด้วยก็จะเกินอยู่ครับเกินอยู่ รวมส่งกลับเลยครับเนี่ย ดูครับเสียงฟังเสียงนะครับลมออกตรงนี้นะครับออกมาจาก อาจออกมาจากข้างในนะครับออกมาตรงนี้ นะครับตรงบ่านี้เลย เสียงลมดันออกมาเลยนะครับ ดันฟีดฟีดออกมาเลย นี่ครับ ลมดันออกนี้นิดเดียวครับ นี่ครับลม มีดูดมือนิดนึงนิดๆครับดูดนิดๆดันนิดๆครับด้านปลายครับแต่จะดันออกตรงนี้ครับ ลื้ออีกครับลื้ออีก ครับก็ลื้อมาแล้วก็ มีเห็นเสียหายเห็นเลยนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้นะครับลูกบอลเนี่ย หลวมเลยครับลูกบอลเนี่ยแต่ว่าใช้งานหนักมากครับบอลอย่างหลวมเลย นี่ครับ ไม่มีฝืดเลยครับบอลเนี่ย เด้งไปเด้งมาเด้งบ่อยครับจนหลวมนะครับ บอลนะครับบอลลูกนี้ เนี่ยที่ถอดมาเลยก็เห็นแตกเลยครับเห็นแตกเห็นขาดเลยครับตัวนี้ เห็นไหม นี่ครับ แตกขาดออกเลยตัวนี้ นี่ครับ แตกขาดเอ้า ไม่ใช่นี่ แข็งนี้ ไม่ใช่โอลิงนะครับเนี่ย มายังไงนี่ ไม่ใช่โอลิงนะนี่ มันต้องเป็นโอลิงครับแสดงว่าไปแกะซ่อมมาแล้วนี่ เดี๋ยวต้องดูท่อด้านในจะมี บิดเบี้ยวหรือเปล่าครับ ต้องสันนิษฐานอย่าให้บิดเบี้ยวนะท่อด้านในครับอย่างอื่นไม่มีปัญหาครับ โอลิงตัวนี้ก็รู้สึกจะเล็กๆไปครับ เล็กเกินไปหรือเปล่านี่โอลิงตัวนี้ใช่ตัวเดิมไหมเนี่ย แต่รู้สึกว่าจะเล็กนะ ว่าแต่มันจะแบบมันเล็กนะครับมันจะไม่อ้วนๆนะครับปกติจะอ้วนๆนะครับตัวนี้โอลิง มากับมันหรือเปล่าและสูบตัวนี้ก็ คนละรุ่นกับที่ผมเคยลงนะครับนี่ดูตรงตูดจะเป็น เนี่ยจะเป็นประแจนะครับประแจไม่ใช่ไขควงเลยว่า ไอตัวหกแฉกนะครับทีนี้คล้ายๆหัวน็อตเลยครับแต่ตัวนี้ครับคล้ายๆหัวน็อตเลย ตัวนี้ รุ่นนี้ เพิ่งซ่อมครับรุ่นนี้เพิ่งซ่อมนะครับปกติเคยซ่อมแต่รุ่นที่เคยลงไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับรุ่นนี้เพิ่งได้ซ่อมครับรุ่นนี้ หัวตรงตูดกันลมย้อนนะครับต้องแกะดูตัวนี้อีก นะครับตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้2ตัวนะครับจะอยู่2ตัว แต่บางรุ่นจะมีตัวเดียวครับบางรุ่นจะมีโอลิงตัวเดียวนะครับนี่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่นนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ผมสงสัยตัวนี้มันเป็นแข็งๆอะ คล้ายๆแหวนคล้ายพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ปกติจะเป็นโอลิงนะทั้ง2ตัวนะ แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเล็กนะครับเดี๋ยวต้องเลือดูข้างในอีกทีนึงครับเลือดูอีก ครับสำหรับตัวนี้ก็ ใช้ตัวเดียวทุกรุ่นเลยครับเนี่ยที่ซ่อม ขนาดเดียวกันหมดนะครับตัวนี้ครับ ตัวที่ถอดตัวนี้นะครับ แต่ขนาดตัวเดียวเลยใช้ตัวเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องส่งมานะครับตัวนี้ จะมีแถมตอนซื้อจะมีให้ทุกคนนะครับ ที่ซื้อไปนะครับ แต่ไม่ต้องส่งมาครับตัวนี้ <laughs> หนักเฉยๆครับ ก็ใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ครับเดี๋ยวจะถอดออกมาดูข้างในก่อน ภาวนาหลอดอย่าให้บี้นะ ครับผมก็อยากจะบอกว่า ถอดโคตรยากเลยครับตัวนี้ <laughs> ปกติเอาตัวนั้นหมุนก็หมุนเบาออกเลยครับหมุนตรงนี้ที่ให้ดูนะครับนี่ต้องได้เอาตัวนั้น จับแล้วก็ต้องค้อนกระแทกออกเลยครับถึงออกแล้วเพราะปลายเป็นสนิมครับเนี่ย สนิมกินครับ เกี่ยวปลายสนิมกิน อย่างแน่นเลยครับ มือหมุนไม่ออกเลยครับมือหมุนนะเอาผ้าจับหมุนยังไม่ออกเลยครับต้องได้เคาะออกนะ ต้องได้ค้อนเคาะออกนะครับตัวนี้ไม่ออกด้วยครับปกติตัวนี้จะหมุนออกนะครับที่ผมซ่อมให้ดูที่ก่อนหน้านี้ครับตัวนี้จะหมุนออกง่ายๆครับ ตัวนั้นตัวนี้มาใส่นะครับเดี๋ยว นี่ครับ ที่เอาตัวนี้จับตรงนี้นะครับจับหมุนออกหมุนไม่ยากครับที่ซ่อมมาเป็น10 กว่าตัวแล้ว <laughs> หมุนออกง่ายๆครับหมุนตัวนี้ตัวนี้หมุนออกครับตรงนี้มันจะออกด้านท้ายเลยครับนี่ตัวนี้นี่เห็นภาพมันอยู่ข้างในครับนี่ หมุนออกมาครับนี่ ครับอยู่ข้างในนี้นะในรูนี่ จะออกทางนี้เลยปกติจะหมุนออกทางนี้ครับตัวนี้จะออกครับที่นี้ไม่ออกเลยครับตัวนี้แน่นเลยอย่างแน่นเลย ครับแล้วก็มาลองดู นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูไอ้นี่มัน ดู ปลายเข็มมันครับปลายเข็มเป็นยังไง ไม่เหลือครับ ปลายเข็ม ไม่เหลือเละเลย นี่ครับไม่มีสะดุดเลยครับนี่ ไม่มีสะดุดเลยครับเสียเลยครับเนี่ย สะดุดไม่มีสะดุดเลยครับเป็นเรียบไปเลยครับนี่ยังไงแรงอัดก็ไม่มีครับแบบนี้ แรงอัดไม่ได้แน่นอนครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนี้ลองดูก่อนตัวนี้ครับถ้า เป่าดูแล้วรู้ครับเป่าดู มันดูดเข้าดันออกไม่ได้ครับ โอเคถ้าดูดเข้าต้องได้รื้อครับรื้อเปลี่ยนตัวนี้ด้วยครับ รื้อเปลี่ยนด้วย ถ้าดูดเข้าเป่า แล้วก็ลมไม่ออกนะครับดูดเข้าเป่าลมไม่ออก ก็โอเคครับไม่ต้องแกะนะครับ ถ้าดูดเข้าเป่าลมออกต้องแกะครับต้องแกะหรือ จังหวะดูดไม่ใช่จังหวะดูดครับจังหวะพูดผิดครับจังหวะดูดเข้ามันจะดูดไม่เข้านะครับ จังหวะเป่าออกมันจะปึ๊กออกนะครับแล้วดูดเข้าจะตึ๊บ ดูดเข้าจะตึ๊บ ลมจะไม่เข้านะครับจะดังตึ๊บนะครับโอเคคือดีนะครับดีนะครับแต่ถ้าเป่าลมออกแล้วก็ดูดเข้ามา ลมเข้าออกเท่ากันนะครับ <laughs> ดูดเข้าง่ายๆครับคือเสียครับตัวนี้เสียครับต้องแกะออกมาเปลี่ยนนะครับหรือมาเปลี่ยนบางทีเปลี่ยนเฉพาะ O-ring ไม่หายนะครับ O-ring ตรงปลายนะครับต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับบางทีนะครับ เปลี่ยนแล้วต้องดูดดูอีกทีนึงนะครับมันใช้ได้ไม่ได้ครับต้อง เป่าออกดูดไม่ได้ครับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่บอกว่าถ้าเปลี่ยนตัวนี้ก็จะเกิน500นะครับถ้าเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เราบอกให้ดู ตัวนี้ดูดก็ไม่ได้เป่าก็ไม่ได้ครับ <laughs> ดูดก็ไม่ออกเป่าก็ไม่ออกครับ ต้องได้รื้อครับต้องได้รื้อแล้วครับดูดก็ไม่ได้เป่าก็ไม่ได้ครับปกติจะเป่าออกนะครับเป่าลมออก นี่ว่าสปริงมันแน่นบางทีเป่าไม่ออกนะครับ ดูดเป่าไม่ออกนะครับต้องรื้อตัวนี้ออกก่อนนะครับหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนหัวดูครับเปลี่ยนหัวดู เปลี่ยนหัวดูเปลี่ยนหัวดันออกดูครับ ได้ปากเป่าดูดไม่ได้ครับถ้ามันมีติดสปริงตรงนี้ครับต้องมีแรงดันเยอะๆครับถึงจะเป่าออกได้นะครับ คลายตัวนี้ออกมาจะดูดเป่าดูดเป่าออกได้ครับต้องคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ <laughs> ถ้าคลายไม่ออกดูดเป่ายังไงก็ไม่ได้แน่นอนครับ แรงลมเราไม่ถึงครับคนเรานะครับ ต้องคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ว่าจะไม่มีปัญหานะตัวนี้ แต่จะเปลี่ยนตัวปลายก่อนครับเปลี่ยนปลายเข็มก่อน เปลี่ยนปลายเข็มมาลองก่อนครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับจะเปลี่ยนให้ทั้งชุดเลยครับ เปลี่ยนที่แน่ตัวนี้ มันอะไร แข็งแข็งปกติมันจะไม่มีนะครับแข็งแข็งนี้จะเป็นรูลิงทั้งหมดเลยครับ หรือว่าโอลิงมัน คือ นี่ครับนึกภาพมันจะใส่เข้าไปยังไง ถ้าเป็นโอลิง หรือว่ายังไงไม่รู้ ก็เคยเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแตกออกมามันจะแตกออกเลยนะครับเหลืออยู่ครึ่งเดียวครับนี่แตกออกเหลือครึ่งเดียวนะครับเคยซ่อมเจ้าหนึ่งนะครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยเป็นแข็งนี้เลยครับนี่ แต่ผมก็ใส่โอลิงออกไปก็ใช้ได้นะผมก็ใส่โอลิงแทนเลย นี่อย่างนี้เราทิ้งเลยครับใส่โอลิงแทนเลยโอลิง2ตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนปลายเข็มก่อนครับ